พาร์กินสันลงเพลงใหม่ว่ะ
เหมือนกันเลย
มันต้องใส่ปาร์ตี้
ชุดอย่างเฟี้ยวอ่ะพี่
โคตรเท่
ใช่ผมได้ยินแต่สองมันแบบทำให้ skill ดีเลย
กดแล้วนะครับผม
โอ้โห
กดปุ๊บห้องเงียบกิ๊บ
เอ้าพูดได้ไหมล่ะ
ฮัลโหล ชิวชิวชิว
ชิวชิวทุกคน
เข้าไปดู
ฮัลโหลฮัลโหล
ปุ๊บหันมาบอก
สวัสดีครับ ลั่นไปหนึ่งลั่นไปหนึ่ง อะไรวะอะไรวะ
มึงต้องอาก่อน
ฮะ รอต้องเหรอ แล้วนี้เราก็คือโฟกซองขนาดย่อม โฟกซองขนาดย่อมนะครับอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน
ตอนนี้มันสุ่มตัว
ทุกคนดูเก่งมากไม่เอาดีกว่า โอเค มึงขยับมานี่มึงขยับมานี่ วันนี้มือกีตาร์ของเรานะครับ
ใช่พี่
มันดีมาก
เฮ้ยตัวนี้ดี
เธอยังคงคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่เราต้องไกลห่าง ขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป ไม่ได้ยิน วันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ คอยนับวันที่เธอจะกลับมา มีเธอคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ มีคนเม้นแซวด้วย ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็อะไรต่อวะ
ฉันคิดวนเวียน
ว่าเธอจะเปลี่ยน ไป ก็หนทาง ที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล อะไรต่อวะ มันอ่อนล้า อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆ ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ไม่เป็นแล้วนะหลังจากเนี้ย ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงเธอ เรียบร้อย จบแล้วนะครับ เป็นเพลงเรียกว่าอะไรนะปลอบใจคนที่ไม่มาละคนที่มาร้านโฟวันนี้แล้วกัน ฝนตก อย่าลืมนะครับ วันที่ 12 ย้ายไปวันที่ 12 นะครับผม วันจันทร์ที่ 12 มากันเยอะๆจ้ะ